มาผมได้เป็นอเมริกานะ
เยอรมันอีกแก เป็นทีมที่ผมโคตรไม่ชอบเลยเยอรมันเนี่ย
<laughs>
อ่อนสุดเลยเลย
ของพิเศษที่ได้มา รถถัง
ไม่มีแคนนอน
รถถังไง
รถถังสู้ไรโน่ไม่ได้เลย
ทุกๆทุกๆเสียงยิงมันไม่ดูแรงเนาะ
ยิงแรงอยู่นะอย่ารถถังด้วยกันน่ะ
เออแต่เสียงมันไม่เร้าใจอะแต่มันยิงรถถังด้วยกันโหดนะ
โหดโหดโหดพี่โหดจริง
เอามาเราไปสู้กับมันดิ มา3ตัวเนี่ยเอามาดิ มาดิ
เอ้ยหมาเขารอด
แล้วแต่นะ นั่งไว้ก่อนเลยล่ะครับ เป็นของเราครับ เป็นของเราครับ ยังไงก็แล้วแต่ครับยึดได้แล้วครับ
เสือก่อนเลย
เดี๋ยวมันจะเอาเกมเร็วมาระวังเกมเร็ว ระวังเกมเร็วด้วยครับ เราต้องระวังเกมเร็วด้วยนะฮะ เขามีเกมเร็วนะครับเราต้องระวังด้วยนะครับ มาครับ ทีมเราไม่มีจุดอ่อนก็ไม่มีปัญหาครับ <laughs> กระจายกำลังไว้
ค้างเหรอ
ไม่ค้างนะ ได้อยู่นะ
เฮ้ยหน่วยซิลใครวะ
ซิลพี่ซิลพี่ อย่าตกใจไปซิลพี่ ซิลทำงานครับ
ซิลเขาก็มา
ซิลเขาก็มา
ใช่
ซิลพี่ทำงานก่อนแล้วกัน bye bye สีเขียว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 เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เกมนี้ต้องเป็นของเรา เกมนี้ต้องเป็นของเราครับลงไป ไปต่อครับซี ซิลเรา Battle Lab เหรอ Battle Lab แล้วครับขึ้น Battle Lab มาแล้วครับ Battle Lab แล้วครับซื้อมาแพงสินะจัดให้ครับ จัดให้ครับ มา บังอาจครับ ยิงไฟฟ้ามัน นั่งเลยครับ เข้ามาเลยเราจับไฟฟ้ามันก่อน อ่าฮะ นั่งใส่กันยับมาเลยฮะ bye bye สีน้ำเงินใครอ่ะ อ๋อเพื่อนเราครับ
เพื่อนเรา
สนใจแล้วครับ อือหือ เกมนี้เราโหดอะเกมนี้เราโหดอะ จบไปหนึ่งเฮ้ย <laughs> ไปหมดแล้วเหรอ
เพื่อนเรา เอารถเยอรมันไปบุกแล้ว
เออ
โอ้ยมีส่วนร่วมแน่นอน
เรียบร้อยครับผม รู้สึกมันผมจะได้ที่หนึ่งนะฮะเกมนี้ อันแน่ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา